เนาะหลังจากที่ล่าสุดจากแฟนมีตไปแล้วมันการร้องเพลงคนก็อาจจะเข้ามาคอมเมนต์เรื่องการร้องเพลงของเรา
อ๋อ ครับผม ครับ
เรามีอย่างอะไรอยากจะแบบพูดหรือชี้แจงอะไรอย่างนี้ไหมครับ
อ๋อก็รู้สึกสนุกมากครับตอนที่ร้องไปก็จริงๆก็เราก็ซ้อมกันไม่ถึงประมาณ5วันสุดท้ายก่อนมาเพราะว่างานเยอะด้วยอะไรอย่างงี้ก็เลยอยากจะทำวงกับเพื่อนด้วยก็ถือว่าเออได้เราก็ได้ทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำแล้วก็ทำเต็มที่แล้ว
เออ เออ ครับ เออกับคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยพี่สไปได้เข้าไปอ่านหรือเช็คอะไรอย่างเงี้ยบ้างครับ
อ๋ออ่านครับอ่านครับก็รู้สึกว่าเฮฮาดีอะไรสนุกดีครับ
เออ คือไม่ได้ซีเรียสหรือไม่ได้
อ๋อไม่ไม่เลยครับ
เออ
เพราะว่าเราตั้งใจจะมาแบบปั่นๆอย่างเดียวเลย
เออ อันนี้คือเรายังไงพอเราแบบเสร็จงานแฟนมิตไปแล้วมันรู้สึกว่าแบบเออโอเคกับการร้องเพลงของเราอะไรอย่างนี้มากขึ้นไหมครับ
อ๋อ ก็เออโอเคครับก็ถ้าอยากจะจัดอีกปีหน้าครับก็ขอเวลาไปซ้อมปีหนึ่ง
อื
<laughs> ขอเวลาไปเรียนใหม่หมดเลยนะครับ
ม หนึ่งปีเต็มเลย
อ๋อได้ครับหนึ่งปีเต็ม
เอออันนี้พอคิดว่า จัดไปแล้วเราจะไปเพิ่มพัฒนา skill ในเรื่องของการร้องอะไรอย่างนี้ไหมบ้างไหมครับ
จริงๆผมไม่ถนัดเรื่องการร้องเพลงอะไรอย่างนี้ถนัดเรื่องทำคอนเทนต์ใน TikTok ใน YouTube มากกว่าแต่ว่าอาจจะแบ่งเวลาส่วนหนึ่งไปซ้อมร้องให้มันดีขึ้นครับจริงๆก็ไม่ได้ว่างขนาดที่จะไปซ้อมร้อง
เออ ตอนนี้ฟอร์มวงหรืออะไรอย่างเงี้ยของพี่สไปที่บอกว่ามันจะแบบพัฒนาขึ้นอะไรมันไปถึงขั้นไหนแล้วครับ
อ๋อ ก็อย่างที่บอกครับผมเราตั้งใจในการทำคอนเทนต์ในทำคอนเทนต์ออนไลน์มากกว่าที่จะเป็นวงดนตรีอะไรอย่างนี้แต่ว่าถ้ามีเวลาว่างเราก็จะมาซ้อมกันแบบสนุกสนุกขำๆแบบเป็นเพื่อนกันมากกว่าไม่ได้จริงจังมากใช่ครับ
ครับอย่างบางคอมเมนต์มันค่อนข้างแบบรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยถึงขั้นแบบ
อืมจริงๆก็อ่านหมดแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรครับใช่
เออไป เออ
รู้สึกสนุกดีกว่ารู้สึกว่าเอ้ยเราทำเต็มที่แล้วเรารู้สึกว่าเออเราได้แค่นี้เราก็สนุกกับเพื่อนๆมากกว่าแล้วก็
เออ
เราทำให้ FC ของเราดูใช่เราแบบไม่ได้เป็นนักร้อง
แล้ว เออเราใช้วิธีอะไรพี่สไปบางคอมเมนต์เขาบอกว่าเออดาราถ้าเป็นอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันกระทบจิตใจมันจะแรงมันจะนิวลงไปเลยเราใช้ยังไงทำไมก้าวผ่านได้มัน
อ๋อ ผมว่ามันไม่มีอะไรจริง
เออ
รู้สึกว่ามันก็ปกติอะครับใช่
อืม ก็คือแล้วเพื่อนเพื่อนสมาชิกในวงเราได้มีการพูดคุยหรืออะไรอย่างนี้กันไหมครับ
อ๋อก็นั่งขำกันทุกวันเลยครับตลกดีบางทีแบบอยู่บ้านอะไรเงี้ยเพื่อนก็เปิดทรงแบดที่ผมร้องก็นั่งขำกันใช่
เออ เออ เอออย่างตอนนี้เพลงที่มันเป็นกระแสอย่างทรงอย่างแบดอย่างเงี้ยเขาก็มาจับแบบเทียบกันอะไรเงี้ยพี่สไป
ครับผม ใช่ใช่ครับผมก็รู้สึกว่าตลกตลกดี
เออเราตอนนี้คือยังไงอย่างทรงอย่างแบดมันสามารถ ร้องหรืออะไรอย่างเงี้ยให้กล้าให้คนอื่นฟังไหมครับตอน
อะไรนะครับ
คนเราคือเราเหมือนกับกล้าในการร้องเพลงอะไรมากขึ้นไหมโดยเฉพาะแบบทรงอย่างเพลงทรงอย่างแบด
อ๋อใช่เออกล้าร้องมากขึ้นครับก็อยู่บนเวทีก็กล้าที่สุดแล้วตอนนั้นใช่ก็ใส่เต็มเลยไม่มีกัก
เออ เออ เออเอาสักหน่อยไหมครับทรงอย่างแบด
อ๋อวันนี้คอไม่ค่อยดีครับ
อ๋อ
เดี๋ยวมัน
ทำไมพี่สไปเนี่ยอุตส่าห์ว่าจะไปต่อให้นะทรงอย่างแบดแซดอย่างไป
จะดังเกิน ไปเปิดดูครับถ้าอยากฟังเปิดดูเวอร์ชันนั้นได้เลยครับผมว่าเวอร์ชันนั้นเด็ดที่สุดละ
เออ เออแต่ของเราก็คือร้องเพื่อให้แบบแฟนคลับเรา entertain เนาะ
ใช่ใช่ครับผมใช่เพราะว่าอยู่กับเพื่อนอะไรเงี้ยเราก็บางทีแบบว่างๆเราก็มานั่งเล่นกันในวงแบบในสตูอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
เออ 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 เออกับแฟนคลับของเราที่เข้ามาวันนั้นก็คือค่อนข้างจะเป็นแบบเด็กน้อยเยาวชนเนาะพี่ไปเรา
ใช่ครับใช่ครับมีตั้งแต่เด็กจนถึง
เออ
เยาวชนเลยใช่ครับ
ครับเราไอ้นี้เขายังไงบ้างเวลาแบบทำคลิปทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ทำให้น้องๆดูก็เป็นตัวอย่างที่ก็อยากถ้าอยากจะไปดูก็แบบไปฟังอะไรพูดถึงเด็กดีๆก็ไปฟังพี่ไฮายก็ได้เขาพูดไปแล้วผมก็คิดว่าเขาเป็นมีแบบทัศนคติที่ดีอะไรอย่างงี้
เออเออ เออเราต้องสกรีนหรือ
ใช่ครับ
fix อะไรเยอะไหมคำกับคำหรือการพูดหรือคอนเทนต์อะไรพวกเนี้ย
อืม ก็ตามนั้นครับตามที่ทุกคนได้ดูเลยก็นั่นแหละครับ
เออแต่นี่คือสดใสหล่อขึ้น
ใช่ครับ ครับ
เยอะมากพี่ไปมี
อ๋อขอบคุณครับ
อะไรหรือเปล่าความรักมันดีขึ้นหรืออะไรไงครับ
อ๋อ ทำหน้านี่ครับอากาศาย
<laughs> เดี๋ยวค่อยขายอีกรอบไหมพี่ขายแล้วแต่เดี๋ยวพี่ขายไปอีกรอบนึงคือเรื่องของความรักมีส่วนด้วยไหมครับ
อ๋อเออไม่มีครับแค่นอนให้เพียงพอก็น่าใสขึ้นแล้วครับ
เออ ดื่มน้ำเหรอเออ
นอนให้เพียงพอก็พอแล้ว
ครับเออกับน้องอุ้งเลยหลายคนก็ยังจับตาอยู่เอออะไรอย่างเงี้ยตอนนี้มันยังไงครับพัฒนาความสัมพันธ์หรืออะไรไหมไป
อ๋อก็ เออก็ เป็นเด็กในสังกัดคนหนึ่งแล้วกัน
ทำไมเรายิ้มยิ้มอมยิ้มอ่ะหน้าเราเหมือนเขินๆนะ
อ๋ออารมณ์ดีครับอารมณ์ดี
อ๋อ ทำไมเราอมชมพูแก้มแก้มอ่ะ
อ๋อเออพอดีเขาปัดแก้มให้ครับ
เออ เออคือคุยกันเลยนะตอนนี้คือ
ก็คุยคุยทุกคนครับ
เออแต่กับน้องวัวคือเป็นพิเศษไหมคุยมากกว่าคนอื่นไหม
เอออาจจะคุยมากกว่าครับ
เออคุยทุกวันไหมครับ
อ๋อคุยทุกวันเดี๋ยวเหรอครับทำงานด้วยกันก็คุยทุกวัน
เออแต่สถานะก็คือเป็นน้องในสังกัดแล้วก็คุย
ใช่ใช่เป็นเพื่อนกันครับ
เออโอกาสมันจะมีไหมพี่สไปซ์อะไรอย่างเงี้ยหรือเป็นแฟนหรือเป็นอย่างเงี้ย
ก็ต้อง รอลุ้นแล้วกันครับ
อ๋อคือตอนนี้ happy เนาะ
happy ครับ
โอเคขอบคุณสไปซ์ครับไม่เดี๋ยวพี่จี้แล้วแบบนี่ไง